พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน สัปดาห์ที่ สามสิบสอง เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายน้ำบุญเปาโลอัครสาวกถึงทีตัสบทที่สาม ข้อ หนึ่งถึงเจ็ด จงตักเตือนเขาเหล่านั้นให้อยู่ใต้อำนาจ และเชื่อฟังเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจ พร้อมที่จะทำความดีทุกประการ ไม่กล่าวร้ายผู้ใด หลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท มีความอดกลั้นและสุภาพอ่อนโยนต่อทุกคน ในอดีตเราเคยเป็นคนโง่ ไม่เชื่อฟังและหลงผิด เป็นทาสของกิเลสตัณหาและความหลงระเริงต่างๆ ขณะนั้นเราดำเนินชีวิตอย่างชั่วร้าย มีความอิจฉาริษยา น่ารังเกียจและเกลียดชังกัน แต่เมื่อพระเจ้าพระผู้ไถ่ของเรา ทรงแสดงพระทัยดีและความรักต่อมนุษย์ พระองค์ทรงช่วยเราให้รอดพ้น มิใช่เพราะกิจการชอบธรรมใดๆที่เราทำ แต่เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ทรงใช้น้ำชำระเราให้สะอาด เราจึงเกิดใหม่และได้รับการฟื้นฟูโดยพระจิตเจ้า พระองค์ทรงหลั่งพระจิตเจ้าลงเหนือเราอย่างอุดม โดยทางพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ไถ่ของเรา เพื่อพระหฤทันสถานของพระองค์ จะทรงบันดาลให้เรากลับเป็นผู้ชอบธรรม และเป็นทายาทในความหวังว่าจะได้ชีวิตนิรันดร บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ขณะที่พระเยซูเจ้าเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มนั้น พระองค์เสด็จผ่านแคว้นสมาเรียและกาลิลี เมื่อเสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง คนโรคเรื้อนสิบคนเข้ามาเฝ้าพระองค์ ยืนอยู่ห่างๆร้องตะโกนว่า พระเยซูพระอาจารย์ โปรดสงสารพวกเราเถิด พระองค์ทอดพระเนตรเห็นจึงตรัสกับเขาว่า จงไปแสดงตนแก่บรรดาสมณะเถิด ขณะที่เขากำลังไป เขาก็หายจากโรค คนหนึ่งในสิบคนนี้ เมื่อพบว่าตนหายจากโรคแล้วก็กลับมา พลางร้องตะโกนสรรเสริญพระเจ้า ซบหน้าลงแทบพระบาทขอบพระคุณพระองค์ เขาผู้นี้เป็นชาวสมาเรีย พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่า ทั้งสิบคนหายจากโรคมิใช่หรือ อีกเก้าคนอยู่ที่ใด ไม่มีใครกลับมาถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านอกจากคนต่างชาติคนนี้หรือ แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า จงลุกขึ้นไปเถิด ความเชื่อของท่านทำให้ท่านรอดพ้นแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการพบปะระหว่างพระเยซูเจ้ากับคนโรคเรื้อนสิบคน เป็นเรื่องชวนคิดชวนรำพึงเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการสนทนาระหว่างพระเยซูเจ้ากับชาวสมาเรียที่ได้รับการรักษาหายจากโรคเรื้อน คำถามของพระเยซูเจ้าต่อคนโรคเรื้อนชาวสมาเรียเป็นคำถามแทงใจเป็นอย่างยิ่ง ทั้งสิบคนหายจากโรคไม่ใช่หรือ อีกเก้าคนอยู่ที่ใดเล่า ไม่มีใครกลับมาถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านอกจากคนต่างชาติคนนี้หรือ พระเยซูเจ้าทรงรู้สึกประหลาดพระทัยเพราะมีเพียงคนเดียว ที่รู้สึกว่าต้องมาขอบคุณพระเจ้า เขาผู้นี้เพียงคนเดียวที่ได้ยินพระวาจาของพระเยซูเจ้าที่ตรัสว่า จงลุกขึ้นไปเถิด ความเชื่อของท่านทำให้ท่านรอดพ้นแล้ว ความเชื่อช่วยเขาหายจากโรค ส่วนอีกเก้าคนไม่ได้รับพระพรที่จะได้ยินพระวาจานี้ สภาพของชายโรคเรื้อนต่างชาติผู้นี้เปลี่ยนไปมาก จากสภาพที่ถูกทอดทิ้ง ถูกสังคมปฏิเสธ เนื่องจากเขาเป็นโรคน่ารังเกียจ วันนี้เขาได้รับการรักษาให้หาย มีสภาพเหมือนคนปกติทั่วไป การพบปะกับพระเยซูเจ้าได้เปลี่ยนแปลงสภาพของเขาโดยสิ้นเชิง เขาเคยได้รับความทุกข์ทรมานเพราะโรคภัยไข้เจ็บ เหมือนกับชาวยิวอีกเก้าคน เขาร้องขอความเมตตาจากพระเยซูเจ้าเหมือนชาวยิวอีกเก้าคนเช่นกัน เขาเดินไปหาบรรดาสมณะพร้อมกับคนอื่น แต่เขาเพียงคนเดียวที่กลับมาขอบคุณพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงพบว่าเขาผู้นี้มีความเชื่อซึ่งทำให้เขาหายจากโรคได้ การพบปะกับพระเยซูเจ้าไม่เพียงแต่ฟื้นฟูสุขภาพทางร่างกายของชายผู้นี้ แต่ยังก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งอีกด้วย เขากลับมาเพื่อทำความรู้จักกับบุคคลที่รักษาเขาให้หาย ขอบคุณพระองค์และติดตามพระองค์ต่อไป ตัวบทพระวรสารตอนนี้เชิญชวนเราให้ถามตัวเราเองว่า เมื่อเราขอพระเจ้าช่วยเหลือเราในยามทุกข์ เมื่อเราได้รับความช่วยเหลือแล้วเราได้กลับมาขอบคุณพระเจ้าหรือเปล่า พระเยซูเจ้าจะตรัสพ้อต่อว่าเราบ้างไหมที่ไม่มาขอบคุณพระองค์เลย ข้อคิดอีกประการหนึ่งที่ได้จากตัวบทพระวรสารวันนี้ก็คือ ชาวยิวกับชาวสมาเรียโดยปกติไม่ค่อยถูกกัน แต่เมื่อพวกเขาเป็นโรคเรื้อนพวกเขากลับอยู่ด้วยกันได้ เพราะพวกเขาถูกปฏิเสธจากสังคมรอบข้าง แต่เมื่อพระเยซูเจ้าทรงรักษาพวกเขาหายแล้ว พวกเขากลับแยกทางกันเดินไม่ไปด้วยกันอีกต่อไป ความทุกข์ทำให้มนุษย์มีความรู้สึกร่วมเห็นอกเห็นใจกันและช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่ชีวิตที่มีความสุขสบายทำให้คนคิดถึงแต่ตัวเอง เลิกเห็นอกเห็นใจผู้อื่นดังเรื่องของคนโรคเรื้อนสิบคนนี้เป็นตัวอย่าง ส่วนจดหมายของนบุตรเปาโลถึงติตัส ยังคงเป็นคำสอนที่เปาโลฝากไปถึงสมาชิกทุกคนในหมู่คณะ ท่านตั้งใจร่วมมือกับผู้รับผิดชอบหมู่คณะดังกล่าวในการสร้างพระศาสนาจักรให้เหมาะสมกับนาม และสามารถเป็นประจักษ์พยานถึงพระวรสาร ท่านต้องการบอกคริสตชนเหล่านั้นว่าความเชื่อในพระคริสต์เจ้าไม่ใช่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้น แต่ความเชื่อนั้นจะต้องถูกแสดงออกมาในที่สาธารณะและแทรกซึมเข้าไปในชีวิตทางสังคม ท่านอัครสาวกชี้บรรดาคริสตชนเหล่านั้นเห็นว่า ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไป จากสภาพการเป็นทาสของบาป มาสู่เส้นทางแห่งความรอด ก็โดยอาศัยพระหฤทัยทานของพระเยซูเจ้าและพระจิตของพระองค์ จงขอบพระคุณพระเป็นเจ้าเพราะพระองค์พระทัยดี ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน